นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นี้นอกรายการนะครับ เป็นเจ้าบอล กับเจ้าอาร์ตนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าปอนสวนเบนกับเจ้าเนมนะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี สองหนึ่งนะครับเอาเจ้าบอลเสิร์ฟไปเอา สามหนึ่งนะครับ เอายกขึ้นมาเอามงมาเรียบร้อย หนึ่งสามนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาโยกเข้าไปเจ้าบอลปักเข้าให้เรียบร้อย สามหนึ่งนะครับเอาเจ้าเนมเปิดหนึ่งเจ้าปอนยกเข้ามาเจ้าเนมปักเข้าให้เรียบ ไปแล้วครับ สี่หนึ่งแล้วครับโอ้โหลูกเสิร์ฟเจ้าบอลนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าเนมเปิดหัวเอาเจ้าปอนยกเข้ามาเจ้าเอายกหล่นมาเจ้าอาร์ตยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าบอลเขียวไปเรียบร้อย โอ้โหเผลอแป๊บเดียวไปแล้วครับห้าหนึ่งแล้วครับ เอาเสิร์ฟดีทัดเน็ตลงด้วยเอาแล้วครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยลูกเสิร์ฟเจ้าบอลโอ้โหไปแล้วครับเจ็ดหนึ่งแล้วครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เอา ยกเอาเจ้าเนมปักเข้าให้เรียบร้อย ฝั่งนู้นต้องล็อกให้ได้นะครับ ลูกเสิร์ฟเจ้าบอลไม่ใช่ ธรรมดานะครับไปริ้วๆนะครับ หนีไปมันเจ็ดหนึ่งแล้วนะครับ หนึ่งเจ็ดเอาเจ้าเนมเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟลอดเด็ดมานะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟเอาเจ้าบอล เอาโยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าบอลปักเข้าให้ ยังขยกขยกขยกอยู่เดี๋ยว เสิร์ฟไปเอาเปิดเข้าป่าเข้าดงโอ้โห ตายแล้วครับเจ้าบอล เจ้าบอลเสิร์ฟเจ้าบอลแตก เก้าหนึ่ง เสิร์ฟตัดยอดไปเอาเจ้าบอลเปิดหนึ่งโยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าเนมปักเข้าให้โอ้ เก้าหนึ่งนะครับ
เกมต่อไปเจอขาโจเด้อขาโจกองขาโจกอง ควร ล่อล่อไอ้ฟ้าล่อไอ้
เก้าหนึ่งนะครับ
อันเสิร์ฟลูกเดียวตุ้ม รับตับ รับตับ
หนึ่งเก้า
หันมาบอกตัวนี้โลหลุดพอดี มาเรียนจังหวะผมเรียกเสิร์ฟแล้วเท้าตุ้มหายพอดี เพราะงั้นก็เสิร์ฟบอลเน็ตมุน
เก้าหนึ่งนะครับ เอาเปิด โอ้โหลูกเสิร์ฟเจ้าบอลนี่ครับ เจ้า ปอนเปิดไม่ได้ ไปแล้วครับสิบ สิบหนึ่งนะครับ
ต้องมีเท่ากัน
หนึ่งสิบนะครับ
ต้องขาเตียมนะ แล้วก็กูนี่ยังขาเตียมมันจะขายคนดี ถ้ามีเสือสามเทือเลยวะ สามเทือได้อยู่ได้ดูเลยขึ้นนำเลย สามเทือ
สิบหนึ่งนะครับ
เออที่ประกาศเลย เป็นกล่องวีรัมย์บ่ ก็โลกอีกนี้เราควร เอฟเสียงหมด เร็วโดเออดีแล้วต้อง
เอาเปิดยกอยู่ที่เจ้านี่เอายกล้นมา ปักเข้าให้
ไปอยู่จะว่าอะไรเสือไปอยู่ ตัดไล่ตัดไล่ไปอยู่ไรสุด ไปอยู่ไรสุด ผมเปรี้ยวอะไรไม่ดีอย่าง
ไล่ไล่ไล่ ไล่ YouTube ไล่ YouTube
เออหากินไม่ได้หมด หากินไม่ได้ก็ตายหมด
ใครล่ะ
มาก
เอาเปิดหนึ่งเอายกสอง ปักเขาให้ฟาวโอ้โห ไม่เห็นเหรอ
ก็ได้ไปกันสองแก่ว่า
เอาเจ้าเนมเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ นะครับทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนาม พุทธบูชาสามสิบเก้านะครับเอาโหเจ้าบอล เสิร์ฟไป ยิ่งกว่าขีปนาวุธจรวดทางเรียบ สิบสอง สิบสองต่อสองนะครับแต้มเดียวเกมนะครับ เอาตัดหยอดไปเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแปลงจริงไหมทำไม นี่ก็บอกว่าไปด้วยกันเว้ย โอ้ยเดี๋ยวบอกแปลงแล้วคุณจะถือบ้านอยู่
<laughs>